คนฉลาดเลือกคบเพื่อนอย่างไร คนฉลาดไม่เคยเลือกคบเพื่อนจากเปลือกนอก เขาไม่สนใจว่าคนคนนั้นจะแต่งตัวหรูหรา หรือมีชื่อเสียงมากแค่ไหน สิ่งที่เขามองหา คือคุณค่าภายในใจของอีกฝ่าย ความจริงใจ ความมีเหตุผล ความสามารถในการยอมรับความแตกต่าง คือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุด เมื่อเจอคนที่ฟังด้วยใจ พูดด้วยความคิด เขาจะรู้สึกถึงความสบายใจที่แท้จริง ไม่ใช่เพื่อนที่คอยสอพลอ หรือพูดในสิ่งที่อยากให้ได้ยิน เขารู้ว่าเพื่อนแบบนั้นไม่ได้ช่วยให้เขาเติบโต ในทางตรงกันข้าม เพื่อนที่กล้าพูดความจริง แม้จะขัดหูบ้างในบางครั้ง กลับทำให้เขามองเห็นตัวเองชัดเจนยิ่งขึ้น คนฉลาดไม่เลือกคบเพราะผลประโยชน์ หรือเพราะอยากได้บางสิ่งตอบแทน เขารู้ว่าเมื่อเริ่มต้นจากผลประโยชน์ มิตรภาพนั้นไม่มีทางยั่งยืน เขาเลือกคบเพื่อนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และกล้าคิดต่าง เพราะคนแบบนี้จะทำให้เขาได้มุมมองใหม่ๆ และกระตุ้นให้เขาคิดกว้างขึ้น เพื่อนที่กลัวความเปลี่ยนแปลง และจมอยู่กับอดีต จะฉุดรั้งเขาไว้ แต่เพื่อนที่มองไปข้างหน้า แม้เจออุปสรรคมากมาย ยังคงไม่ยอมแพ้ จะเป็นแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง คนฉลาดยังรู้จักแยกแยะ ว่าเพื่อนแบบไหน ควรเข้าไปใกล้ และเพื่อนแบบไหน ควรเว้นระยะให้พอดี เขาไม่พยายามเปลี่ยนคนที่ไม่อยากเปลี่ยนตัวเอง เพราะเขารู้ว่าการพยายามฝืนธรรมชาติของอีกฝ่าย มีแต่จะทำให้ทุกข์ใจเปล่าๆ เขาจึงเลือกที่จะรักษาพลังงานของตัวเอง ไว้สำหรับความสัมพันธ์ที่เติมเต็มและเกื้อกูลกันจริงๆ นอกจากนั้น คนฉลาดยังรู้ว่าการมีเพื่อนน้อย แต่คุณภาพสูง มีค่ามากกว่าการมีเพื่อนมาก แต่ไร้ความหมาย เขาไม่วัดค่าของตัวเอง จากจำนวนคนที่รายล้อม แต่จากคุณค่าของการสนทนา และความรู้สึกที่ได้รับหลังจากได้ใช้เวลาด้วยกัน ทุกครั้งที่เจอคนใหม่ๆ เขาจะสังเกตอย่างเงียบๆ ดูว่าคนคนนั้นมีทัศนคติแบบไหน มีความจริงใจหรือแค่เสแสร้ง พูดจามีสาระหรือแค่เอาใจคนฟัง เขารู้ว่าเวลาเป็นสิ่งมีค่า จะไม่เสียเวลาไปกับคนที่ทำให้รู้สึกเหนื่อยใจ หรือคนที่สร้างแต่พลังลบ ในทางกลับกัน ถ้าเจอคนที่กระตุ้นความคิด ทำให้รู้สึกมีไฟ และพร้อมจะเรียนรู้ไปด้วยกัน เขาจะค่อยๆเปิดใจ และสร้างความสัมพันธ์อย่างมั่นคง เขาไม่รีบสนิท ไม่เร่งรัดความสัมพันธ์ เพราะรู้ว่าของดีต้องใช้เวลา เขาให้ความสำคัญกับคำพูดและการกระทำมากกว่าคำสัญญาลอยๆ หากอีกฝ่ายทำได้อย่างที่พูด เขาจะยิ่งเชื่อใจ แต่ถ้าไม่ เขาจะถอยออกมาอย่างสงบ การเลือกคบเพื่อนสำหรับคนฉลาด จึงไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นกระบวนการที่มีสติ และผ่านการคิดไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง อีกสิ่งหนึ่งที่คนฉลาดเข้าใจเป็นอย่างดี คือมิตรภาพที่แท้จริง ต้องเกิดจากความเข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เพียงการอยู่ด้วยกันเฉพาะเวลาสะดวกใจ หรือในช่วงที่ชีวิตกำลังไปได้สวย เขามองหาเพื่อนที่พร้อมจะเดินไปด้วยกัน ทั้งในวันที่ฟ้าสดใส และวันที่เมฆหมอกปกคลุม เมื่อเกิดปัญหา เพื่อนแท้จะไม่หนีหาย แต่จะยืนอยู่ข้างๆ แม้ไม่พูดอะไรมาก แค่การมีอยู่ตรงนั้น ก็มีค่ามากเกินจะบรรยาย คนฉลาดจึงไม่หวังให้เพื่อนสมบูรณ์แบบ เขารู้ว่าทุกคนมีข้อดีข้อเสีย เขาเองก็เช่นกัน สิ่งสำคัญคือ ต่างฝ่ายต้องรู้จักยอมรับ และเข้าใจกันอย่างจริงใจ หากมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้น เขาจะเลือกพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา ไม่เก็บสะสมความขุ่นใจไว้ในใจ เพราะเขาเชื่อว่า การสื่อสารอย่างเปิดเผย จะช่วยรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาว ในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่ยึดติดกับความสัมพันธ์ที่หมดคุณค่า ถ้ารู้สึกว่าการอยู่ใกล้เพื่อนคนนั้นทำให้เขาหมดพลัง หรือถูกฉุดให้ต่ำลงเรื่อยๆ เขาจะค่อยๆถอยออกมา ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่เพราะเห็นคุณค่าของตัวเอง และต้องการรักษาสมดุลในชีวิต เมื่อพูดถึงการคบเพื่อน คนฉลาดยังมีสิ่งหนึ่งที่เขาถือเป็นหลักเสมอ คือเขาจะเลือกอยู่กับคนที่ทำให้เขาเป็นตัวเองได้เต็มที่ ไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องปรุงแต่งบุคลิก ไม่ต้องพยายามเป็นในสิ่งที่อีกฝ่ายคาดหวัง เมื่ออยู่กับเพื่อนกลุ่มนั้น เขาสามารถพูดในสิ่งที่คิด หัวเราะในแบบของตัวเอง และแม้แต่แสดงความอ่อนแอได้อย่างไม่อาย เพราะเขารู้ว่า ความจริงใจคือพื้นฐานของมิตรภาพที่ยั่งยืน เขาไม่กลัวการอยู่คนเดียว เพราะรู้ว่าความเหงาไม่ได้มาจากการไม่มีเพื่อน แต่มาจากการอยู่กับคนที่ไม่เข้าใจกัน ดังนั้น เขาจะไม่ฝืนตัวเอง เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่กลวงเปล่า ในบางช่วงของชีวิต เขาอาจเลือกลดวงสังคมลง เหลือเพียงไม่กี่คนที่มีความหมายจริงๆ ไม่ใช่เพราะเขาหยิ่ง หรือไม่อยากเข้าสังคม แต่เพราะเขารู้ว่าคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ เพื่อนหนึ่งคนที่เข้าใจกัน มีค่ามากกว่าร้อยคนที่คอยแต่สร้างภาพ และการมีพื้นที่เงียบๆ ก็เป็นโอกาสให้เขาได้ทบทวนตัวเอง เรียนรู้ เติบโต พร้อมสำหรับการสร้างมิตรภาพใหม่ๆ ที่มีคุณค่า เมื่อถึงจุดหนึ่งของชีวิต คนฉลาดจะเริ่มเข้าใจว่า การคบเพื่อนไม่ใช่แค่เรื่องของความเข้ากันได้ในนิสัย แต่เป็นเรื่องของทิศทางชีวิตด้วย เขาสังเกตว่าคนที่มีเป้าหมาย มีแรงบันดาลใจ และมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเอง จะดึงดูดกันเองโดยธรรมชาติ เมื่อได้พูดคุยกับคนเหล่านี้ บทสนทนาจะเต็มไปด้วยพลังบวก เต็มไปด้วยไอเดียใหม่ๆ และแรงผลักดันที่จะทำให้ก้าวต่อไปข้างหน้า ตรงกันข้าม ถ้าใช้เวลากับคนที่เอาแต่บ่น ยึดติดกับอดีต หรือมองโลกในแง่ลบตลอดเวลา ไม่ช้า พลังงานเหล่านั้นก็จะส่งผลต่อเขาเอง ด้วยเหตุนี้ เขาจึงให้ความสำคัญกับการรักษาสภาพแวดล้อมทางใจ คัดเลือกคนที่อยู่ใกล้ตัวอย่างใส่ใจ ไม่ใช่ว่าเขาจะดูถูกคนที่คิดต่าง หรือปิดตัวเองไม่ยอมรับความหลากหลาย แต่เขารู้ว่าตัวเขาเองก็มีขีดจำกัด มีพลังงานจำกัดในแต่ละวัน เขาจึงเลือกใช้พลังเหล่านั้น กับความสัมพันธ์ที่เสริมสร้างกันจริงๆ การเลือกเพื่อนสำหรับเขาจึงเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ ต้องมีความละเอียดอ่อนในการสังเกต และต้องมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจ เพราะทุกความสัมพันธ์ล้วนมีผลต่อเส้นทางชีวิตของเขา ในมุมลึกๆ คนฉลาดยังเข้าใจว่า เพื่อนที่ดีไม่ใช่คนที่เห็นด้วยกับเขาทุกเรื่อง แต่เป็นคนที่กล้าตั้งคำถาม กล้าทักท้วงเมื่อเขาเดินพลาด และกล้าเสนอแง่มุมใหม่ๆ ที่เขาอาจไม่เคยนึกถึง เขาเห็นคุณค่าของการถูกท้าทายทางความคิด มากกว่าการถูกเออไปเสียทุกอย่าง เพราะเขารู้ดีว่า ความคิดที่ไม่ถูกขัดเกลา มีโอกาสกลายเป็นความหลงผิดได้ง่ายๆ ในขณะเดียวกัน เขาเองก็พร้อมจะเป็นเพื่อนแบบนั้นให้กับผู้อื่นเช่นกัน เมื่อเห็นเพื่อนทำสิ่งที่อาจส่งผลเสีย เขาจะไม่เลือกนิ่งเฉย หรือปล่อยผ่านเพื่อรักษาความสบายใจชั่วคราว แต่จะพูดออกไปอย่างตรงไปตรงมา ด้วยความหวังดีจริงๆ แม้บางครั้งคำพูดนั้นอาจทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนบ้าง แต่เขาเชื่อว่า ถ้าเป็นมิตรภาพที่มีรากฐานมั่นคง จะผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ อีกสิ่งหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญมาก คือความสมดุลของการให้และรับในความสัมพันธ์ เขาไม่คาดหวังว่าเพื่อนจะต้องให้เขาทุกอย่าง แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่ยอมเป็นฝ่ายที่ให้เพียงฝ่ายเดียว จนรู้สึกว่าตัวเองหมดคุณค่า เขาเชื่อว่า เมื่อทั้งสองฝ่ายต่างเติมเต็มกัน มิตรภาพจะเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ และเขาจะรู้สึกพึงพอใจ กับการมีเพื่อนน้อยคน แต่ลึกซึ้งและจริงใจ เมื่อเวลาผ่านไป ประสบการณ์ชีวิตสอนให้คนฉลาดเข้าใจว่า เพื่อนบางคนอาจเหมาะกับช่วงหนึ่งของชีวิต แต่เมื่อเป้าหมายหรือคุณค่าภายในเปลี่ยนไป ความสัมพันธ์นั้นก็อาจค่อยๆจางหายไปเอง เขาไม่โทษตัวเอง ไม่โทษอีกฝ่าย และไม่ฝืนยื้อความสัมพันธ์ที่หมดความหมาย เพราะเขารู้ว่า คนทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง เมื่อถึงจุดที่เส้นทางไม่สอดคล้องกัน การปล่อยให้แต่ละฝ่ายเติบโตในทางของตัวเอง คือสิ่งดีที่สุด เขามองความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความเสียดาย และเขายังเปิดใจเสมอ ต่อการพบเจอเพื่อนใหม่ๆ แม้ในวัยหรือช่วงชีวิตที่หลายคนคิดว่า หาเพื่อนแท้ได้ยาก เขารู้ว่าการมีเพื่อนใหม่ ไม่จำเป็นต้องแทนที่เพื่อนเก่า แต่เป็นการขยายโลกทัศน์ และเพิ่มสีสันให้ชีวิต เมื่อได้เจอคนที่มีความคิดลึกซึ้ง มีมุมมองที่เขาไม่เคยสัมผัส เขาจะรู้สึกตื่นเต้น และพร้อมเปิดบทสนทนาอย่างจริงจัง สำหรับเขา การเรียนรู้จากเพื่อน คือการเรียนรู้ที่ทรงพลังที่สุดรูปแบบหนึ่ง เพราะมันไม่ได้มาจากตำรา แต่มาจากประสบการณ์จริงๆ และการแลกเปลี่ยนอย่างมีชีวิตชีวา อีกแง่มุมที่สำคัญมาก คือคนฉลาดไม่เคยมองว่าเพื่อนต้องเหมือนตัวเองทุกอย่าง เขายินดีคบเพื่อนที่มีพื้นเพต่างกัน มีความคิดความเชื่อหรือวิถีชีวิตต่างกัน เพราะเขารู้ว่า ความหลากหลายคือแหล่งเรียนรู้ชั้นยอด เขาไม่กลัวความแตกต่าง แต่กลับมองว่ามันทำให้เขาเห็นโลกกว้างขึ้น แต่ถึงแม้จะต่างกันอย่างไร เขาก็มีเกณฑ์สำคัญที่ไม่อาจละเลย คือความเคารพซึ่งกันและกัน เขาจะไม่ทนอยู่กับเพื่อนที่เหยียดหยาม ดูแคลนหรือกดทับคุณค่าของเขา และในทางกลับกัน เขาเองก็ปฏิบัติต่อเพื่อนด้วยความเคารพเสมอ เขาไม่พยายามเปลี่ยนใคร หรือยัดเยียดความคิดของตัวเองให้ใครเชื่อตาม แทนที่จะเถียงเพื่อเอาชนะ เขาเลือกฟังอย่างตั้งใจ และแลกเปลี่ยนด้วยเหตุผล การคบเพื่อนจึงกลายเป็นกระบวนการเรียนรู้สองทาง ไม่ใช่แค่การหาคนมาเสริมความคิดเดิมๆของตัวเอง ในทุกความสัมพันธ์ เขาพยายามรักษาความเป็นตัวของตัวเอง ในขณะเดียวกัน ก็เปิดใจรับความเป็นตัวของอีกฝ่ายด้วย เขารู้ดีว่า ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด คือความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างเติบโตไปด้วยกัน ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ต้องมีใครลดตัวลง หรือสูญเสียความเป็นตัวเองเพื่อให้เข้ากันได้ อีกสิ่งหนึ่งที่คนฉลาดใส่ใจมาก คือเขารู้ว่าเพื่อนไม่ใช่สิ่งที่ต้องครอบครอง เขาไม่พยายามยึดเหนี่ยว หรือควบคุมชีวิตของเพื่อน เขาให้พื้นที่ ให้เสรีภาพ และให้ความไว้ใจ ถ้าเพื่อนมีช่วงเวลาที่ต้องการความเป็นส่วนตัว หรือกำลังเผชิญเรื่องยากในชีวิต เขาจะไม่เร่งรัด ไม่คาดคั้น แต่จะรอด้วยความเข้าใจ เขาเชื่อว่ามิตรภาพที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องเจอกันบ่อย หรือคุยกันทุกวัน แต่เมื่อได้เจอกันอีกครั้ง ความรู้สึกที่มีต่อกันจะยังเหมือนเดิม ลึกซึ้งและจริงใจ เขายังเข้าใจอีกว่า เพื่อนไม่ใช่คำตอบของทุกปัญหาในชีวิต บางครั้งเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองให้เป็น เข้าใจตัวเองก่อน จึงจะเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้น เขาไม่ฝากความสุขทั้งหมดไว้ที่เพื่อน ไม่คาดหวังว่าเพื่อนจะต้องเติมเต็มทุกด้านในชีวิต แต่เขามองว่าเพื่อนคือผู้ร่วมทาง เป็นกำลังใจ เป็นคนที่ช่วยกันเติบโต ในแบบที่ต่างฝ่ายยังคงเป็นตัวของตัวเอง ด้วยมุมมองเช่นนี้ เขาจึงคัดกรองเพื่อนด้วยความละเมียดละไม ไม่ใช่จากภาพลักษณ์ภายนอก หรือความสะดวกชั่วคราว และเมื่อเจอเพื่อนที่มีคุณค่าต่อกันจริงๆ เขาจะรักษาความสัมพันธ์นั้น ด้วยความซื่อสัตย์และความจริงใจเสมอ ในบางสถานการณ์ คนฉลาดยังรู้จักรับมือกับความผิดหวังจากเพื่อน เพราะเขาเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนมีข้อบกพร่อง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แม้แต่เพื่อนที่ดีที่สุด ก็อาจมีวันที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวด หรือผิดหวังได้เช่นกัน เขาไม่รีบตัดสินคนจากความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว แต่จะดูที่เจตนา และพิจารณาว่าอีกฝ่ายพร้อมเรียนรู้จากสิ่งนั้นหรือไม่ ถ้าเห็นความจริงใจในการแก้ไข เขาจะให้โอกาส และเปิดใจพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา เพราะเขารู้ว่ามิตรภาพที่แข็งแกร่ง ไม่ได้เกิดจากวันที่ทุกอย่างราบรื่น แต่เกิดจากการผ่านความขัดแย้ง และเข้าใจกันได้แม้ในวันที่ยากลำบาก แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเห็นว่าเพื่อนคนนั้นมีพฤติกรรมซ้ำซาก ไม่แคร์ความรู้สึกของเขา หรือเลือกที่จะฉวยโอกาสซ้ำซ้อน เขาก็จะมีความกล้าพอที่จะถอยออกมา แม้ว่าจะเคยมีความทรงจำดีๆร่วมกันก็ตาม เพราะเขาเชื่อว่า ความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจ ต้องไม่ทำร้ายกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขารักตัวเองมากพอ ที่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในวงจรที่มีแต่ความเสียหาย และการรู้จักปล่อยมือในจังหวะที่เหมาะสม ก็คือการเคารพทั้งตัวเอง และเพื่อนคนนั้นด้วยเช่นกัน เมื่อเขาตัดสินใจถอยออกจากความสัมพันธ์หนึ่ง เขาจะทำอย่างเงียบสงบ ไม่สร้างดราม่า ไม่พูดให้ร้ายอีกฝ่าย เพราะเขารู้ว่าการจากลากันด้วยดี ยังคงเหลือพื้นที่ให้เคารพกันในอนาคต เขาเลือกที่จะเก็บความทรงจำดีๆไว้ และปล่อยวางสิ่งที่ทำให้เจ็บปวด สำหรับเขา ทุกความสัมพันธ์มีบทเรียน แม้จะจบลง แต่สิ่งที่ได้เรียนรู้ จะติดตัวเขาไปเสมอ และบทเรียนเหล่านั้น จะทำให้เขาเลือกคบเพื่อนในอนาคตอย่างรอบคอบยิ่งขึ้น เขายังให้ความสำคัญกับการเป็นเพื่อนที่ดีด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่คาดหวังจากผู้อื่น แต่ตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่า ตัวเขาเองเป็นเพื่อนแบบไหนสำหรับคนรอบข้าง เขารู้ว่าการเป็นผู้ฟังที่ดีสำคัญไม่แพ้การเป็นผู้พูดที่ดี เขาจึงฝึกฟังด้วยใจ ไม่รีบตัดสิน ไม่ขัดจังหวะ และไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกบทสนทนา เขายังพยายามรักษาคำพูดของตัวเอง เมื่อรับปากอะไรไว้ จะทำให้ได้ตามนั้น เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และทำให้เพื่อนรู้สึกว่าพึ่งพาเขาได้จริงๆ เขาเชื่อว่าความสม่ำเสมอ และความจริงใจในระยะยาว มีพลังมากกว่าคำพูดสวยหรูในระยะสั้น อีกสิ่งที่คนฉลาดให้ความสำคัญมาก คือเขาเข้าใจว่ามิตรภาพต้องมีการลงทุนทางอารมณ์ ไม่ใช่เพียงแค่เวลาหรือกิจกรรม แต่เป็นการใส่ใจ และแสดงออกถึงความห่วงใยอย่างจริงใจ เขาจะจำรายละเอียดเล็กๆ เกี่ยวกับเพื่อน สิ่งที่อีกฝ่ายชอบหรือไม่ชอบ ความฝันความกังวล หรือแม้แต่เรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน เขาเชื่อว่าการใส่ใจในสิ่งเหล่านี้ คือการบอกเพื่อนทางอ้อมว่า เขาเห็นคุณค่าในตัวอีกฝ่าย และพร้อมเดินไปด้วยกัน เขายังให้ความสำคัญกับการแบ่งปันช่วงเวลาดี ไม่ใช่แค่ช่วงเวลายากลำบากเท่านั้น เพราะเขารู้ว่าการมีความสุขร่วมกัน การหัวเราะไปด้วยกัน จะสร้างสายใยที่แข็งแกร่ง และทำให้มิตรภาพยั่งยืน แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่กลัวที่จะเผชิญความเงียบในความสัมพันธ์ เขารู้ว่าเพื่อนบางคนอาจมีช่วงเวลาที่ต้องการถอยไปพักใจ หรือจัดการเรื่องราวของตัวเองก่อน เขาจะไม่กดดัน ไม่คาดคั้น แต่จะบอกให้เพื่อนรู้ว่า เมื่อไหร่ที่พร้อม เขาจะยังอยู่ตรงนี้เสมอ เพราะเขาเชื่อว่า มิตรภาพที่แท้จริง ไม่วัดกันที่ความถี่ในการพบเจอ แต่วัดกันที่ความลึกซึ้งของความรู้สึก และความจริงใจที่มีให้กัน คนฉลาดยังมีความเข้าใจลึกซึ้ง เกี่ยวกับธรรมชาติของมิตรภาพในระยะยาว เขารู้ว่ามิตรภาพที่มั่นคง จะต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เมื่อชีวิตแต่ละคนเปลี่ยนไป เส้นทางอาชีพ ครอบครัว หรือบทบาทในสังคม ย่อมทำให้เวลาที่มีให้กันเปลี่ยนแปลงไปด้วย เขาไม่คาดหวังว่าเพื่อนจะต้องเหมือนเดิมตลอดเวลา หรือมีเวลาว่างให้เสมอเหมือนในอดีต แต่เขาจะดูว่าความรู้สึกที่มีต่อกัน ยังคงจริงใจอยู่หรือไม่ เมื่อได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง เขาเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่มีรากฐานแข็งแรง ไม่จำเป็นต้องถูกรดน้ำทุกวัน แต่จะยังคงเติบโตได้ เมื่อได้รับการดูแลอย่างเข้าใจในเวลาที่เหมาะสม และเขาเองก็พยายามรักษาท่าทีที่อบอุ่น และเปิดรับเสมอ เพื่อให้เพื่อนรู้ว่าตัวเขายังเป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่เพื่อนจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ อีกด้านหนึ่ง เขายังมองว่าการคบเพื่อน ไม่ควรเป็นการแข่งขัน หรือเปรียบเทียบว่าใครประสบความสำเร็จมากกว่ากัน เขายินดีอย่างจริงใจ เมื่อเห็นเพื่อนก้าวหน้า และพร้อมจะ support อย่างเต็มที่ โดยไม่มีความอิจฉาหรือเปรียบเทียบในใจ ในทางกลับกัน เมื่อเขาเป็นฝ่ายเจอความสำเร็จ เขาจะไม่โอ้อวด แต่จะยังคงถ่อมตัว และพร้อมแบ่งปันประสบการณ์ เพื่อให้เพื่อนมีกำลังใจเดินตามเส้นทางของตัวเองต่อไป เพราะเขาเชื่อว่ามิตรภาพที่ดี คือการยืนข้างกัน ไม่ใช่การแข่งกันว่าใครจะไปได้ไกลกว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้มิตรภาพของคนฉลาดมีความลึกซึ้ง คือเขาให้ความสำคัญกับการฟังอย่างแท้จริง เขาไม่เพียงฟังเพื่อจะตอบ หรือรีบเสนอความคิดเห็นของตัวเอง แต่เขาฟังเพื่อเข้าใจ เพื่อสัมผัสถึงความรู้สึกที่อยู่เบื้องหลังคำพูดของเพื่อน แม้เพื่อนจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆ เขาก็จะสังเกตจากน้ำเสียง จากแววตา และจากสิ่งที่ไม่ได้ถูกพูด เพราะเขารู้ว่า บางครั้งสิ่งที่สำคัญที่สุด ซ่อนอยู่ในความเงียบมากกว่าคำพูด เขาไม่ตัดสินเพื่อนจากช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง หรือจากการกระทำเพียงบางอย่าง แต่จะมองภาพรวมของตัวตนเพื่อน ดูว่าตลอดเวลาที่รู้จักกันมา อีกฝ่ายเป็นคนอย่างไร มีเจตนาแบบไหน เขายังเข้าใจว่าทุกคนมีวันที่ไม่สมบูรณ์แบบ วันที่อ่อนล้า หรือเผลอทำผิดพลาด เขาจะไม่เก็บสิ่งเหล่านั้นมาตัดสินตัวตนของเพื่อนทั้งหมด แต่จะมองด้วยความเข้าใจ และเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้เรียนรู้จากสิ่งนั้น อีกเรื่องที่เขาใส่ใจ คือเขาไม่คาดหวังให้เพื่อนมาเติมเต็มช่องว่างในตัวเอง เขาเชื่อว่าคนเราต้องเรียนรู้ที่จะเติมเต็มตัวเองก่อน จึงจะมีพลังใจพอ ที่จะแบ่งปันความสุข และความอบอุ่นให้กับคนรอบข้าง เขาจึงไม่สร้างภาระทางอารมณ์ให้เพื่อน ไม่คาดหวังว่าเพื่อนจะต้องรับผิดชอบต่อความสุขของเขา แต่เขาเลือกสร้างความสัมพันธ์ ที่ต่างฝ่ายต่างสนับสนุนกัน อย่างมีสติ และมีความสุขในตัวเองเป็นพื้นฐาน อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนฉลาดเลือกคบเพื่อนอย่างรอบคอบ คือเขามองลึกไปถึงแก่นของความสัมพันธ์ เขาไม่ได้สนใจแค่เพื่อนคนนี้อยู่ด้วยแล้วสนุกหรือไม่ หรือเข้ากับกลุ่มได้หรือเปล่า แต่เขาดูว่าคนคนนั้นมีคุณค่าบางอย่าง ที่เขาอยากเรียนรู้หรือไม่ เขาสนใจเพื่อนที่มีคุณธรรม มีความซื่อตรงต่อชีวิต และมีความรับผิดชอบต่อคำพูดและการกระทำของตัวเอง เพราะเขารู้ว่า นิสัยของคนที่เราใช้เวลาด้วยบ่อยๆ จะค่อยๆซึมซับเข้ามาในตัวเราโดยไม่รู้ตัว เขาจึงระวังไม่ให้ตัวเองอยู่ในวงจรที่เต็มไปด้วยความคิดลบ นิสัยขี้บ่น หรือพฤติกรรมที่บั่นทอนศักยภาพของตัวเอง เขายังชื่นชมเพื่อนที่กล้าเติบโต กล้าเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลง แม้จะต้องเจอกับความท้าทายมากแค่ไหน เพราะเขาเองก็มีความกระหายในการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เมื่อได้อยู่กับคนที่มีแรงบันดาลใจแบบเดียวกัน เขาจะรู้สึกว่าตัวเองมีแรงขับเคลื่อนเพิ่มขึ้น บทสนทนากับเพื่อนเหล่านี้ จะไม่ใช่แค่เรื่องไร้สาระ แต่เป็นการแลกเปลี่ยนความคิด แบ่งปันมุมมอง และช่วยกันขยับเข้าใกล้เป้าหมายของแต่ละคน เขาจึงค่อยๆสร้างวงเพื่อนที่มีคุณภาพ แม้จะไม่มาก แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และเติมเต็มชีวิตของเขาอย่างแท้จริง คนฉลาดยังเข้าใจดีว่า ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ควรมีความคาดหวังที่เป็นภาระ เขาไม่คาดหวังว่าเพื่อนจะต้องมีเวลาให้เขาเสมอ หรือจะต้องรับฟังทุกปัญหาของเขาตลอดเวลา เพราะเขารู้ว่าแต่ละคนก็มีชีวิตของตัวเอง มีเรื่องราวและภาระหน้าที่ที่ต้องจัดการ เขาจึงให้พื้นที่ และเคารพขอบเขตของเพื่อนอย่างจริงใจ เมื่อเพื่อนต้องการเวลาอยู่กับตัวเอง เขาจะไม่รู้สึกน้อยใจ หรือคิดว่าอีกฝ่ายเปลี่ยนไป แต่จะเข้าใจว่า นั่นคือส่วนหนึ่งของการรักษาสุขภาพใจ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กัน เขายังไม่คาดหวังว่าเพื่อนจะต้องเข้าใจเขาทุกเรื่อง หรือเห็นด้วยกับเขาทุกมุมมอง แต่เขาให้คุณค่ากับความพยายามที่จะเข้าใจกัน และความจริงใจที่จะอยู่เคียงข้างในวันที่จำเป็น เขารู้ดีว่าความแตกต่างในความคิด ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการเติบโต ถ้าเรียนรู้ที่จะเปิดใจรับฟังกันอย่างมีวุฒิภาวะ ดังนั้นเวลาที่มีความเห็นไม่ตรงกัน เขาจะไม่เลือกทะเลาะ หรือพยายามเอาชนะด้วยคำพูด แต่จะรับฟัง และพยายามเข้าใจว่าทำไมเพื่อนจึงคิดเช่นนั้น เมื่อเข้าใจแล้ว แม้จะยังไม่เห็นด้วย เขาก็จะเคารพความคิดของเพื่อน และไม่ใช้ความเห็นต่างมาเป็นกำแพงในความสัมพันธ์ เขาเชื่อว่าการรักษาความสัมพันธ์ที่ดี อยู่ที่ความสามารถในการประคองความแตกต่าง ไม่ใช่การทำให้ทุกคนต้องเหมือนกัน อีกมุมหนึ่งที่คนฉลาดใส่ใจเสมอ คือความสมดุลระหว่างการให้และการรับในมิตรภาพ เขารู้ว่าในบางช่วง เพื่อนอาจต้องการกำลังใจมากเป็นพิเศษ หรืออยู่ในภาวะที่อ่อนล้า ในช่วงนั้น เขายินดีที่จะเป็นฝ่ายให้มากกว่า เป็นคนคอยฟัง คอยอยู่ข้างๆ แม้อีกฝ่ายอาจยังไม่มีพลังจะตอบแทนกลับมา แต่เขาก็มีสติพอที่จะรู้ว่า ถ้าเป็นเช่นนี้ต่อเนื่องยาวนาน โดยที่อีกฝ่ายไม่พยายามปรับตัว หรือไม่มีความตั้งใจจะรักษาความสัมพันธ์ร่วมกัน เขาก็ต้องทบทวน ว่าความสัมพันธ์นั้นกำลังเติมเต็มชีวิต หรือบั่นทอนพลังของตัวเองกันแน่ เพราะเขาไม่เชื่อในความเสียสละที่ต้องทำลายตัวเอง เขาให้ได้ แต่ต้องไม่สูญเสียตัวตน หรือทำให้ตัวเองหมดแรงไปกับความสัมพันธ์ที่มีแต่การให้ฝ่ายเดียว ในขณะเดียวกัน เมื่อเขาเองเป็นฝ่ายเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบาก เขาจะไม่รีบคาดหวังหรือกดดันเพื่อนให้ต้องรับภาระอารมณ์ของเขาตลอดเวลา เขาพยายามดูแลใจตัวเองเป็นหลัก และขอความช่วยเหลือในขอบเขตที่พอดี โดยไม่ทำให้เพื่อนรู้สึกว่าถูกแบกภาระเกินไป เขาเชื่อว่ามิตรภาพที่ยั่งยืน ต้องมีการประคองกันอย่างสมดุล มีช่วงที่ให้และรับสลับกันไปตามธรรมชาติของชีวิต เมื่อมีความเข้าใจและเคารพในจุดนี้ ความสัมพันธ์จะไม่รู้สึกหนักเกินไปสำหรับใครคนหนึ่ง และจะยังคงงดงามได้แม้เวลาผ่านไปนานเพียงใด คนฉลาดยังเข้าใจเรื่องพลังของคำพูดในความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง เขารู้ว่าคำพูดบางคำ แม้จะดูเล็กน้อย แต่สามารถสร้างหรือทำลายความรู้สึกของอีกฝ่ายได้ เขาจึงระมัดระวัง และเลือกใช้คำพูดด้วยความใส่ใจ เมื่อให้คำชม เขาจะพูดจากความรู้สึกจริงๆ ไม่ใช่เพื่อเอาใจ เมื่อวิจารณ์ เขาจะเลือกจังหวะที่เหมาะสม และพูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตร เพราะเขาไม่ต้องการทำร้ายความรู้สึกของเพื่อน เขารู้ดีว่าการพูดตรงๆ ไม่ได้แปลว่าต้องทำร้ายจิตใจ แต่สามารถพูดอย่างตรงไปตรงมา ด้วยความเมตตาและความปรารถนาดี เขายังใส่ใจในคำขอโทษ เมื่อรู้ว่าตัวเองพูดหรือทำอะไรที่ทำให้เพื่อนรู้สึกไม่ดี เขาจะไม่ปล่อยผ่าน หรือทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น แต่จะกล้าเผชิญหน้า และขอโทษอย่างจริงใจ เพราะเขาเชื่อว่าคำขอโทษที่จริงใจ สามารถเยียวยาความรู้สึกที่บอบช้ำ และรักษาความสัมพันธ์ให้เดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง เขายังให้ความสำคัญกับการขอบคุณ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย ถ้าเพื่อนทำอะไรเพื่อเขา เขาจะไม่มองข้าม แต่จะกล่าวคำขอบคุณด้วยใจจริง เพื่อให้เพื่อนรู้ว่าการกระทำนั้นมีความหมายสำหรับเขา เขารู้ดีว่าการรักษาความสัมพันธ์ ไม่ใช่เรื่องของการทำสิ่งใหญ่ๆเสมอไป แต่เป็นการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ ที่สะสมจนเกิดเป็นความผูกพันลึกซึ้งในระยะยาว อีกมิติหนึ่งที่คนฉลาดให้ความสำคัญอย่างมาก คือเขามองว่ามิตรภาพควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทั้งสองฝ่าย เขาอยากให้เพื่อนรู้ว่า เมื่ออยู่กับเขา ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องปกปิดความรู้สึก หรือกลัวว่าจะถูกตัดสิน เขายินดีรับฟัง ทั้งวันที่เพื่อนมีความสุข และวันที่เพื่อนรู้สึกอ่อนแอ เขาเข้าใจว่าการเปิดเผยความเปราะบาง เป็นเรื่องที่ต้องการความไว้วางใจอย่างสูง และเขาจะไม่ทำลายความไว้วางใจนั้น ด้วยการนำเรื่องส่วนตัวของเพื่อนไปพูดในที่อื่น หรือใช้เป็นข้อได้เปรียบในสถานการณ์ใด ๆ เขายังเชื่อว่าพื้นที่ปลอดภัยในมิตรภาพ คือพื้นที่ที่ต่างฝ่ายสามารถเติบโตได้อย่างอิสระ เขาไม่คาดหวังว่าเพื่อนจะต้องอยู่ในกรอบเดิมเสมอ หรือยึดติดกับภาพของคนเดิมเมื่อหลายปีก่อน เมื่อเห็นเพื่อนเปลี่ยนแปลง เติบโต หรือมีเป้าหมายใหม่ๆ เขาจะสนับสนุน และยินดีเห็นเพื่อนได้ก้าวไปในเส้นทางที่เลือกเอง เขาไม่เอาความคุ้นเคยในอดีต มาเป็นข้อจำกัดให้เพื่อนไม่กล้าเปลี่ยนแปลง เพราะเขาเข้าใจว่า คนเราต้องเติบโต และมีสิทธิ์จะเปลี่ยนแปลงเสมอ และในขณะเดียวกัน เขาเองก็หวังว่าเพื่อนจะให้พื้นที่แบบเดียวกันกับเขา เพื่อที่ต่างฝ่ายจะยังคงเป็นเพื่อนกันได้ แม้จะเติบโตไปในเส้นทางที่ต่างกันบ้างก็ตาม เขาเชื่อว่ามิตรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่การจับมือกันแน่น ๆ ไม่ยอมปล่อย แต่เป็นการเดินเคียงข้างกัน โดยที่แต่ละคนยังมีอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่